สวัสดีครับ มาดูในส่วนของ NC นะครับ ใน Cimatron E10 นะครับ ถ้าเทียบกับ E9 นะครับ ผมมาเริ่มนะครับ เริ่มจากในการทำ NC code หรือการทำ CAM ของเรา ในส่วนของฟังก์ชันที่มีชื่อว่า Stock นะครับ Improvement นะครับ ตัวนี้ใช้ทำอะไรนะครับ ให้เราลองมาดูครับ ในส่วนของ Cimatron E9 นะครับ เราจะตัวนี้นะครับเขาแนะนำมาว่าในส่วนของ E9 เนี่ย ถ้าเรากัดเนี่ย สมมุติว่าเป็นงาน part เนี่ย เราจะมีกัดข้างบน กัดข้างล่างเนี่ย มีกัดหลาย ๆ หน้าเนี่ยนะครับ ในตัว E9 เนี่ย จะไม่มีการอัปเดตในส่วนของสต็อก เมื่อเวลาเรากลับ part นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาว่า เอ้ย แล้วสต็อกเนี่ย มันอัปเดตถึงไหนนะครับ ตัวนี้ในส่วนของ E10 นะครับเขาก็เลยเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาว่าในส่วนของสต็อกเนี่ย ไม่ว่าคุณจะกัดกี่ด้านเนี่ย สต็อกเนี่ยจะอัปเดตต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาให้ตลอด แล้วจะดูได้ว่าผลสุดท้ายเนี่ยเศษมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ E10 นะครับ เราลองมาดูนะครับว่ามันจริงอย่างที่ในส่วนของ Cimatron เขาทำมาเรามาเปิดในตัวโปรแกรมของ Cimatron E10 นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้คือเป็นตัว part ที่เขายกตัวอย่างมา ซึ่งเป็นกัดหลาย ๆ หน้านะครับ เราลองคลิกดูฟังก์ชันนะครับ อันนี้ฟังก์ชันแรกนะครับ จะกัดที่ top บนนะครับ ฟังก์ชันที่ 2 จะกัดที่ด้านล่างนะครับ3นะครับจะกัดด้านหน้า แล้ว 4 ก็จะกัดด้านหลังนะครับ เราลองมาดูครับ เรามาดูที่ Remain Stock ก็ได้ครับ แล้วก็ลองกด Preview ดูนะครับมันจะเห็นสต็อกลางๆนะครับ ผมลองเปลี่ยนสีนะครับ ให้มันชัดเจนขึ้นนะเป็นสีเหลืองนะครับ ให้มันชัดเจนขึ้นแล้วปรับ transparency นะครับอาจจะเห็นได้ว่านะครับสต็อกนะครับ จะเห็นว่าสต็อกที่1เนี่ยมันกัดด้านบนนะครับ ก็จะมีการอัปเดตให้นะครับ ก็โอเค ตัวนี้ไม่มีปัญหา เรามาดูฟังก์ชันต่อไปครับ คือกัดด้านล่างนะครับ กดดูกัดที่กัดด้านล่างนะครับ จะเห็นว่านะครับพอกัดด้านล่างปุ๊บเนี่ยโอเค ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะอัปเดตให้ แต่ว่ามีปัญหาว่าอ้าวแล้วด้านบนที่เคยกัดไปแล้วเนี่ยทำไมมันไม่หายไปจะสังเกต ผมจะเอาเมาส์คอยจี้ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะกลับมาแสดงว่านะครับในฟังก์ชันต่อไปเนี่ยกัดด้านหน้าเนี่ยนะครับ สต็อกเนี่ยมันก็จะกลายว่ามันโชว์แต่ว่าพอกัดด้านหน้าแล้วสต็อกเนี่ยจะไปถึงไหนนะครับ เนี่ย นะครับแล้วก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ไม่ยอมอัปเดตเลยไม่ยอมอัปเดตต่อเนื่องนะครับในส่วนของ E9 ก็เลยมีปัญหาในส่วนนี้นะครับ นั้นลองไปเปิดที่ E10 นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะเปิด มาดูในส่วนของ E10 นะครับ ผมจะทำให้เห็นนะครับชิ้นงานตัวเดียวนะกันนะครับ มาดูให้เห็นว่าใน E10 มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมมาดูที่ Remain Stock นะครับแล้วลอง Preview ดู จะเห็นว่าสต็อกแรกก็โอเคก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับสต็อกแรกก็คือกัดตามปกตินะครับก็เหมือนกับว่า มองจากด้านบน top view ลงมานะครับทีนี้เรามาดูที่ step ที่2ก็คือกัดด้านล่างนะครับ ปึ๊บนะครับตอนที่เขาคำนวณออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ ด้านบนตรงมุมตรงนี้นะครับเกิดการอัปเดตไปนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเสริมเติมขึ้นมาอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าผมไปดูที่ช็อตที่3นะครับก็คือกัดด้านหน้านะครับ พอเวลามันกัดด้านหน้ามามันก็จะอัปเดตไปนะครับจะเห็นว่าสต็อกเนี่ยมันหายไป นะครับผมเพิ่มให้มันเข้มสีเข้มนิดนึงนะครับเราจะได้เห็นว่าโอเคนะครับมันหายไปนะครับแสดงว่ามันเกิดการอัปเดตต่อเนื่องกันนะครับตัวนี้ก็จะมีผลทางด้าน CAM ด้วยนะครับการที่เราอัปเดตสต็อกเนี่ยจะมีผลทางด้าน CAM ว่า toolpath เนี่ยจะไม่กินเกินที่เรากำหนดนะครับจะไม่มีการกินอากาศนะครับ กดด้านหลังนะครับผมไปเปิดดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันก็จะกินย้อนเข้ามานะครับ ในส่วนของการกินย้อนก็ จะได้ทำ toolpath เนี่ย น้อยลงนะครับ จะสังเกตนะครับ toolpath ก็จะน้อยลงเพราะว่ามันกินสต็อกจากที่เหลือเราก็จะเห็นว่าสต็อกเนี่ยอัปเดตได้ทั้งหมดก็โดยรวมๆแล้วจะเหนือกว่า E9 มากครับผม